ผิดนักการเมืองและพรรคการเมือง และไอ้พวกที่ถูกหลอกเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองเท่านั้น และไอ้พวกนี้รวมกันแล้วเนี่ย หุ้นส่วนทราบไหมฮะคนไทยมีทั้งหมด 64-65 ล้านคน แต่ไอ้คนที่สร้างปัญหาจะแก้รัฐธรรมนูญจะแก้มาตรา112จะต้องลดอำนาจสถาบันจะต้อง ลดอำนาจองค์กรอิสระ มีกี่คนทราบไหมฮะ มีไม่ถึง 1,000 คน ทุกวันเนี่ยที่เกิดความวุ่นวายเรื่องของการเมืองเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ไอ้เพราะคน 1,000 คนเนี่ย ที่สร้างปัญหาและสร้างปัญหาไม่หยุด และก็เรียกร้องเพื่ออะไรให้ตัวเองมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของปิยบุตร ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญการยกเลิกรัฐธรรมนูญเรื่องของมาตรา 112 และหลักการปกครองของประเทศไทย
ล้นเกินอ่ะ
ยังไงอาจารย์ขยายความหน่อย
คือคำนี้อาจารย์ธงชัยเป็นคนใช้คนแรกนะสภาวะ
ครับ
royalist ล้นเกิน คือคุณกังวลเกินเหตุไปหมดอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเกินเหตุไปหมดนะเวลาเราพูดระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเฉยๆไม่ได้นะถ้าคุณไม่พูดคำว่าอันมี
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยต้องพูดกันยาวเฟื้อยเลยสมัยผมเด็กๆไม่เคยมีปัญหากับการพูดคำนี้พูดคำว่าระบอบประชาธิปไตยคนก็เข้าใจคืออะไรเดี๋ยวนี้ใครพูดประชาธิปไตยเฉยๆตกคำว่าอันมี เฮ้ยมึงคิดอะไร
อ่า
เนี่ยผมเล่าให้ฟัง
จะเปลี่ยนแปลงการปกครองว่าเอา
มึงคิดอะไรถ้ามึงไม่พูดคำว่าอันมี
เออ
ถูกไหมคนพูดคำว่าอันมีหรือไม่พูดคำว่าอันมีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปลี่ยนถูกไหมถูกไหมทำนองเดียวกัน
เปลี่ยนแปลงการปกครอง
พรรคก้าวไกลเสนอแก้112มึงก็ต้องคิดละหามึงการแก้เนี่ยมึงคิดอะไรอยู่ในใจ
อ่า
เห็นไหมคือมันเป็นลักษณะแบบเนี้ย ร้อยส่วนเกินเนี่ยไงทำนองเดียวกันบอกว่า ถ้าคนไหนบอกว่า ให้ทำใหม่ได้ทั้งฉบับเท่ากับอยากแก้หมวด1หมวด2คุณเพราะว่ามันเป็นตรรกะกันมาก
คือถ้าผมมองอ่ะอาจารย์เอาจริงๆอ่ะมันไม่ต้องมองอะไรซับซ้อนเลยอ่ะก็คืออย่างที่อาจารย์พูดบอกว่าก็คือถ้าบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรมาจากประชาชน ก็คือประชาชนก็ควรจะมีอย่างแรกก็คือสสรเนี่ย 100%มันก็ควรจะมาจากประชาชนแน่ๆประชาชนต้องมีส่วนนะอาจารย์เอาง่ายๆแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับ
การร่างคือผมไม่รู้ว่ามันจะมีประเทศไหนที่ไม่ไว้ใจประชาชนตัวเองบ้างบอกว่าวะ
ครับทีนี้เอาละนี่เราก็ไม่ไว้ใจระดับหนึ่งแล้วนะด้วยการบอกว่าห้ามเปลี่ยนรูปของรัฐไงการระบอบการปกครอง
อ่า ใช่
ก็คือประชาชนคุณอยากไปทำอะไรทำไปแต่บ้านหลังนี้ที่ชื่อว่าราชอาณาจักรไทย ที่เป็นรัฐเดี่ยวและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นประชาธิปไตยเนี่ยห้ามเปลี่ยน
อ่า
นี่ก็ระดับหนึ่งแล้วนะก็คือประชาชนทั้งหลายเองทำได้แค่นี้ ไอ้นี่มันจะไปไกลถึงขนาดห้ามบางมาตราละห้ามบางหมวดละ นะผมว่ามัน royalist ล้นเกินตรงที่ว่ามันกังวลไปล่วงหน้า
อืม
ว่าจะมีพลังทางการเมืองกลุ่มใหม่ๆขึ้นมาแล้วเขาจะมาเปลี่ยนเรื่องนี้
อืม
ปัญหาคือการไม่ห้าม การไม่ห้าม การไม่ห้ามแก้หมวด1หมวด2ไม่เท่ากับต้องการแก้หมวด1หมวด2นะ
อืม
ถ้าเราบอกเราไม่ห้ามแก้หมวด1หมวด2เนี่ยเท่ากับว่าคนคนนั้นมันอยากแก้หมวด1หมวด2อะ ผมว่านี่มันตีความภาษาอะไรกันวะเนี่ย
อ่าพอจะเก็ตอาจารย์
คือการไม่ห้ามแก้หมวด1หมวดไม่ได้เท่ากับ การอยากแก้นะ
แก้ อ่า
มันแล้วมันเลยทำให้พอมันกังวลไปเนี่ยมันเลยผิดหลักมั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย ถูกไหม แล้วผมก็เข้าใจเนาะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยพรรคการเมืองแกนนำรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไหนเข้าไปทำเขาคงมีความคิดอย่างนี้แหละว่า เขาจำเป็นต้องบล็อกตรงนี้ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ทำ
อืม
ถ้าเรามองเขาแบบเข้าใจที่สุดเลยนะ คือเฮ้ยถ้าเราไม่ล็อกตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวสวแม่งขวางอีก
ใช่
เดี๋ยวเกิดกระบวนการกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไปร้องเรียนกันมั่วไปหมดอีกใช่ไหมก็คือ ในเมื่อสภาพความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ไอ้คนที่มีอำนาจมันจ้องจะขวาง ถ้าเรามัวแต่ยืนยันหลักการ เดี๋ยวสุดท้ายจะไม่ได้ทำ เนี่ย
อันนี้คือคำที่คุณนิกรพูดมาตลอดเหมือนกัน
เขาพยายามจะพูดแบบนี้
ใช่ฮะ
ถ้าเรามัวแต่ทำตามหลักการบทสุดท้ายไม่ได้ทำเลยนะไม่ได้ทำสักฉบับเลยนะ ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะคุณ ผมว่าสองข้อนะหนึ่งคุณประกาศตรงๆไปเลยถ้าคุณรู้ว่าเป็นอย่างนี้เนาะ คุณประกาศตรงๆไปเลยว่าต้องยืนยันหลักการที่ถูกต้องก่อน
ปิยบุตรได้ให้แนวคิดน่าสนใจนะบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย นะฮะถูกมองว่าถ้าแก้ทั้งฉบับเนี่ยจะเป็นการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเขาให้ไอเดียที่น่าสนใจว่าการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยถูกมองว่าเป็นการล้มการปกครอง นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับเขาก็มองว่าการที่พูดว่า ระบอบการปกครองของไทยในระบอบประชาธิปไตยแล้วไม่พูดว่าไม่มีอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยไม่ยอมพูดเนี่ยนั่นหมายว่าคุณต้องการอะไรนะฮะหัวใจสำคัญที่เขากำลังพูดตอนนี้ซึ่งตอนนี้ นะครับปิยบุตรโดนตำรวจยื่นฟ้องต่ออัยการ นะครับในเรื่องของมาตรา 116 ยุยงปลุกปั่นซึ่งเขาก็โอ้โหโวยหน้าดูทีเดียว เอาละนั่นคือความคิดของปิยบุตรซึ่งเป็นนักเรียนที่เรียนยังประเทศฝรั่งเศสและเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เชี่ยวชาญเรื่องของรัฐธรรมนูญแต่ไม่เคยเขียนรัฐธรรมนูญแม้แต่มาตราเดียวในประเทศไทย ผมเนี่ยก็พอมีความรู้บ้างนิดหน่อยแต่เป็นผู้เขียนมีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการลงประชามติมาแล้ว128 มาตราพอมีความรู้บ้าง ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ สิ่งแรกเลย การปกครองของโลกเนี่ย แบ่งหลักๆประมาณ4การปกครอง 1 ระบอบประชาธิปไตย 2 ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 3 ระบอบราชา 4 ระบอบราชาธิปไตย นะครับ หรือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็การปกครองก็คืออันที่5ก็คือเรื่องของคอมมิวนิสต์นะครับคือหลักการปกครองประมาณ 4-5 อันนี่แหละที่เป็นหลัก แต่ที่บอกว่าระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆไอ้วาทกรรมเหล่านี้เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวงในปี 2020 เป็นต้นมานะครับ 2520 เป็นต้นมา กลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ใช้วาทกรรมว่าต้องเป็นประชาธิปไตยต้องเป็นประชาธิปไตย สุดท้าย พานิสิตนักศึกษาเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับและเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองและล้มการปกครอง นะครับนี่คือวาทกรรมนะครับ วาทกรรม หรือหลักการปกครองไม่ว่าจะเป็นระบอบประชาธิปไตยมีตัวประมุขที่สำคัญคือประธานาธิบดีเป็นประมุขฮะ แต่ระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมันคนละการปกครองเลยคนละรูปแบบเลย นะครับถ้าคุณพูดไม่หมด ก็นั่นเป็นคำตอบไหมมันคนละการปกครองแล้วชื่อมันก็บอกแล้วมันคนละการปกครองนะครับมันคนละรูปแบบ ส่วนใครจะตั้งข้อสังเกตอย่างไรในสมัยเด็กๆไม่เคยมีปัญหาก็สมัยเด็กๆนักวิชาการโดยส่วนใหญ่เป็นฝ่ายซ้าย นะครับใช้วาทกรรมเชิงหลอกลวงโกหกนะครับตั้งแต่เด็กมาเลยผมก็เคยเรียนการปกครองของไทยระบอบปกครองอะไรระบอบประชาธิปไตยผมก็ยังได้ท่องนะสมัยเด็กนะแต่ความจริงไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มันย้อนแย้งกับข้อเท็จจริง ถูกไหมฮะ เรายังคงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับและที่สำคัญก็คือว่าในระยะหลังเนี่ย ในช่วงปี 2562 ปี 2563 ปี 2564 กับปิยบุตรเขาโดนมาตรา 16 เนี่ยนะที่โดนส่งฟ้องเนี่ยในปี 64 ก็มีกลุ่มที่ประกาศตัวเองว่าเป็นคณะราษฎร ออกมาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงให้มีการปฏิรูป สุดท้ายก็ประกาศว่าจะต้องยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์จนเป็นที่มาของคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าการกระทำของพวกเขาเนี่ย ต้องการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยซึ่งเขาพูดนะเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยประชาธิปไตยเราต้องเรียกร้องประชาธิปไตยเราจะเป็นประชาธิปไตยเนี่ย คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญชี้เลย ว่าการกระทำดังกล่าวล้มล้างการปกครองและมีเจตนาหลักของกฎหมายคือยึดเจตนาปรากฏว่าศาลชี้ว่า มีเจตนาล้มล้างการปกครองพวกนี้ก็เลยโดนมาตรา 13 กบฏราชจักรและก็โดนข้อหามาตรา 12 นะครับที่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ มี กลุ่มนักการเมืองนักเคลื่อนไหวบอกโอ้ยเราประชาชนเนี่ย ล้มการปกครองไม่ได้ไม่ใช่เป็นทหาร นะครับผมเรียนหุ้นส่วนให้เข้าใจนะ หลักจะล้มการปกครองเนี่ยมีส่วนที่สำคัญอันหนึ่งคือต้องแบ่งแยกศัตรูก็คือให้ศัตรูเนี่ยนะฮะ สองฝ่ายสู้กันเองกล่าวหาทะเลาะกันเองเหมือนเนปาลพม่า นะฮะ ลาวนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆประเทศฝรั่งเศสรัสเซียต้องให้ทะเลาะกันเองประการแรก ประการต่อไปต้องใส่ร้ายฮะ ใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ใส่ร้ายผู้นำประมุขของรัฐ อย่างฝรั่งเศสโดนพระนางอันโตเนต นะฮะว่าประชาชนบอกว่าอาหารขาดแคลนไม่มีอะไรจะกินแล้งแค้น มีวาทกรรมบอกว่าพระนางอันโตเนตเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีขนมปังกินก็ กินเค้กสินะซึ่งวาทกรรมนี้เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวง นะฮะสุดท้าย ราชวงศ์ของฝรั่งเศสรัสเซียโดนเหมือนกันอาการเดียวกันเลยโดนใส่ร้าย นะครับ เริ่มต้นก่อนที่ใช้กำลังทหารเนี่ย มันจะเริ่มต้นที่การแบ่งแยกแบ่งแยกเสร็จใส่ร้าย ใส่ร้ายเสร็จเปลี่ยนแปลง นะครับ การที่ มีการให้มีการยกเลิกมันคือความจริงสามารถพูดได้ถ้าเป็นความจริงคุณพูดได้เลยเต็มที่เลยในสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ไม่จริงเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน นะก็ถูกดำเนินคดีตอนนี้ก็โดนไปกัน 5,500 กว่าคดี นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกร้องให้มีการยกเลิกให้มีการแก้ไข นะฮะก็นั่นหมายความว่าถ้าจะยกเลิกแล้วให้มีการแก้ไขก็ต้องนู่นฮะ สหรัฐอเมริกาก็ต้องยกเลิกด้วย ห้ามหมิ่นประมาทบุคคลในประเทศก็ห้ามหมิ่นประมาทบุคคลคือยกเลิกหมิ่นประมาทบุคคล หมิ่นประมาทเจ้าที่ของรัฐหมิ่นประมาทศาลนะครับ และจะยาวไปถึงหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วต้องยกเลิกกฎหมายทั้งหมดเลยไม่ใช่อันใดอันหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ไทยเอามาจากไหนไทยเอามาจากต่างประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เป็นของไทยร่วมกัน หลักกฎหมายของไทยส่วนใหญ่มาจาก ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เอามาปรับปรุงตามหลักพฤติกรรม หรือ common law หลักที่เรียกว่า civil law คือและสอนมาผสมกับ common law common law โดยจากอะไรกับพฤติกรรมอ่ะการกระทำอ่ะถ้ากระทำผิดซ้ำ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 โทษก็หนักขึ้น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  แต่ไม่มีคนทำผิดแล้วก็ลดลงลดลงลดลงเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ในยุคที่ผ่านมาในปี62มันมีแต่คนทำผิดมากขึ้น แต่จะให้ ไม่ให้เอาผิดกับคนที่กระทำความผิดพอยกเลิกไม่ได้ ก็จะไปขอนิรโทษกรรม นะฮะก็อ้างว่าโอ้ยไอ้พวก อนุรักษ์นิยมเนี่ยคลั่งอนุรักษ์นิยมไม่ใช่พวกคลั่งฮะในสหรัฐอเมริกาก็มี ทั้ง Royalist นะครับแล้วก็กลุ่มหัวใหม่มีทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ทุกฝ่ายมีทั้งสองฝั่ง มีทั้งฝั่งซ้ายมีฝั่งขวา นะครับ แล้วก็ไอ้วาทกรรมบอกห้ามประธานาธิบดี เข้ายุ่งเกี่ยวการเมืองห้ามพระมหากษัตริย์เข้ายุ่งเกี่ยวการเมือง ท่านจะได้ยินเลยนะ ตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมาก็จะบอกว่าพระมหากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่ท่านจะไม่เคยได้ยินเลยนะว่าห้ามประธานาธิบดีเข้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ในซาอุดิอาระเบีย ปกครองในระบอบราชา ไม่ใช่ราชาธิปไตยระบอบราชาหรือสมบูรณาญาสิทธิราชมีไหมฮะ ห้ามพระมหากษัตริย์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองในซาอุดิอาระเบียไม่มีที่ไหนในโลก นะครับส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย หนึ่งในเรื่องที่เขียนไว้ว่าห้ามแก้นั้นห้ามแก้นี่ห้ามแก้นี่เนี่ย ผมร่วมกับท่านไกรสรตันติพงศ์เป็นคนเขียนไว้เอง นะครับทำไมห้ามแก้เพราะเรารู้อยู่แล้ววันหนึ่ง จะมีพวกที่ต้องการล้มล้างการปกครองต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จะทำแบบนี้ และพวกนี้มีเจตนารมณ์อะไรทราบไหมฮะ ยุบ ลด อำนาจของสถาบันเพื่อมหากษัตริย์เพื่ออะไรอ้างประชาชนเพื่อให้พวกเขามีอำนาจสูงสุดในการปกครองเป็นประมุขของรัฐมีอำนาจในการปกครองโดยอ้างประชาชนเป็นเครื่องมือ คุณสุนสังเกตดูสิฮะ ว่าทุกวันเนี่ย ที่เรามาพูดเรื่องการปกครองพูดเรื่องนั้นตรงนี้นี่อธิบายเรื่องรัฐธรรมนูญจะต้องแก้รัฐธรรมนูญ มันแก้เพื่อใคร แก้เพื่อใครก่อน แก้เพื่อพวกเราเหรอมันไม่ใช่นะ รัฐธรรมนูญโดยส่วนใหญ่ที่เขียนโดยเฉพาะ128มาตราทีหลังล็อกใครรู้ไหมฮะ เล่นงานเอาผิดนักการเมืองและพรรคการเมืองเป็นสำคัญ ไม่ได้เอาผิดประชาชน เอาผิดนักการเมืองและพรรคการเมือง และไอ้พวกที่ถูกหลอกเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองเท่านั้น และไอ้พวกนี้รวมกันแล้วเนี่ย หุ้นส่วนทราบไหมฮะคนไทยมีทั้งหมด 64-65 ล้านคน แต่ไอ้คนที่สร้างปัญหาจะแก้รัฐธรรมนูญจะแก้มาตรา112จะต้องลดอำนาจสถาบันจะต้อง ลดอำนาจองค์กรอิสระ มีกี่คนทราบไหมฮะ มีไม่ถึง 1,000 คน ทุกวันเนี่ยที่เกิดความวุ่นวายเรื่องของการเมืองเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ไอ้เพราะคน 1,000 คนเนี่ย ที่สร้างปัญหาและสร้างปัญหาไม่หยุด และก็เรียกร้องเพื่ออะไรให้ตัวเองมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง ทำไมอ่ะเป็นแบบนี้เพราะนี่คือการเมือง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ